โซโลคุงไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยแบกจะไปทีดิ
นี่เรื่องอะไรเล่า
อันนี้เล็ก
ทำอะไรของแกเด้อ
นี่แกแกล้งทำเป็นซัดใส่พวกมันแต่จริงๆแล้วจ้องเล่นงานฉันอยู่ใช่ไหม
คงหลีกเลี่ยงการปะทะกันไม่ได้สินะเอาละงั้นแกรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันขอไปจัดการกับเหยื่อก่อนก็แล้วกันเอาหน้าไม่เสียเวลาหรอก
แหม น่าสนใจจริงๆโซโลคุงระหว่างคุณยีราฟกับคุณหมาป่าเนี่ยนายว่าใครเป็นฝ่ายที่เก่งกว่ากันนะฮะงั้นเหรอฉันได้ก็นึกอยู่แล้วว่าโซโลคุงก็อยากดูพวกเขาสู้กันนะ
ฮะ
อะไรของนายอ่ะ
ไอ้ ตรงนี้ให้ฉันเป็นคนจัดการเถอะนะยอดนักดาบอดีตนักล่าโจรสลัดแห่งกลุ่มโจรสลัดลูฟี่คาดการณ์ว่าโอ้ คาดว่าหมาป่าเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าอย่างนั้นสินะ ว่าจะมองข้ามคุณยีราฟไปก็ไม่ได้นะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าตัดรอบทิศเมื่อกี้อันนั้นเจ๋งสุดๆไปเลยนี่นะ
หมาป่ามันก็มีดีแค่ตีนไว้อย่างเดียวแต่พอเข้าจริงๆก็ไม่มีน้ำยาอย่างที่โม้เอาไว้หรอก
นี่แก ฉันสุดจะทนแล้วนะ
ดีมากดีมากดีมากตอนนี้ละโซโลคุง
รู้แล้ว นายตั้งใจยั่วพวกมันแล้วก็ปล่อยให้มันตีกันเองจนตายกันไปข้างหนึ่ง
เฮ้ยป่านนี้แล้วเพิ่งจะรู้ตัวล่ะแถมไม่พูดให้ผมมันได้ยินหน้าตาเฉยเลยด้วยโซโลคุงทำไมนายถึงได้เป็นคนแบบนี้ ทำแผนที่คิดเอาไว้พังปนเป้หมดเลยเห็นหรือเปล่าเนี่ยของโซโลคุงเขาได้ช่วยหุบปากอยู่เฉยๆทีเถอะนะ ยีราฟกับหมาป่าเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่เท่กว่ากันหนอ อืมใครเท่กว่ากันเนาะ
อืมที่หมอนั่นพูดมามันก็ฟังดูมีเหตุผลนะ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นยีราฟต่างหากที่เป็นฝ่ายเท่กว่า
แกนี่พูดอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือสบ้างเลยนะ
ก็ฉันเป็นยีราฟไม่ใช่ม้านี่หว่า
ตอนนี้ละโซโลคุง
แผนตื้นๆแบบนั้นใช้กับพวกมันไม่ได้ตลอดไปหรอกนะเมื่อเป่ายิงฉุบกันส่งไงคิง
ไง
ที่เป็นปัญหาก็คือไอ้นี่ ตอนนี้ฉันมีวิธีถอดมันออกแล้วล่ะ คนที่แพ้ จะต้องถูกสับข้อมือทิ้งไง
พูดเรื่องน่ากลัวมาหน้าตาเฉยเลยนะนายเนี่ย
คนที่มือขาดจะหลุดออกมาจากตัวนี้ไปได้แล้วก็รีบๆไปหาชอปเปอร์ให้เจอแล้วให้เขาช่วยต่อข้อมือกลับเข้าที่เดิมซะ
ไม่ใช่ตุ๊กตานะเฟยผู้ระบาดของนายกันเนี่ย
ฉันยังมีอีกไอเดียจะเสนอนะ
ไม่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 ฉันไม่อยากฟังแล้ว
ฟังนะซงไกคิง นายคือดาบของฉัน
ใครก็ได้เรียกทนายให้ที งานนี้ว่ายังไงฉันต้องฟ้องร้องให้ถึงที่สุดเลย